สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการกะระยะนะครับคลิปนี้จะมาสั้นๆหน่อยนะครับ มีเพื่อนๆนะครับหลังไมค์ถามว่าพี่ตั้มจะเลี้ยวเข้าบ้านจะเลี้ยวเข้าประตูเลี้ยวเข้าซองนะครับ กะระยะยังไงเวลาถอยหลังมาเนี่ยนะครับ เรามีวิธีการ ดูยังไงว่าตอนไหนเราจะหมุนพวงมาลัยได้ตอนที่เราจะเลี้ยวเข้าประตูบ้านเลี้ยวเข้าซองนะครับ วิธีการเลี้ยวถอยหลังเข้าซองง่ายๆครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาสมมุติว่าตัวอย่างเป็นฝั่งขวานะครับเราจะถอยหลังเข้าซองฝั่งขวาเรามีวิธีการดูยังไงนะครับผมว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะ อยากรู้ว่า กะระยะยังไงดูตอนไหนว่าเราหมุนได้ไม่ได้ไปดูกันครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปดูกันเลยครับไปดูกันเลยครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการ กะระยะนะครับการเลี้ยว ถอยหลังนะครับถอยหลังเข้ามาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องใช้เทคนิคนี้ในการเลี้ยวเข้าซองเลี้ยวเข้าบ้าน เลี้ยวเข้าตึกข้างที่ทำงานนะครับเวลาถอยเข้ามายาวๆนะ มีเพื่อนๆหลายคนถามว่าพี่ตั้มกะระยะยังไงพี่ตั้มใช้เทคนิคอะไรนะครับ คืออย่างนี้ครับเวลาเพื่อนๆเลี้ยวเนี่ยนะครับเราจะดูว่า เราจะใช้ท้ายรถเรานะครับ เทียบกับ กำแพงกับเสานะครับตรงมุมตรงนี้นะครับ เทคนิคนี้ใช้ได้ทั้งรถเก๋งรถกระบะนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับวิธีการเราจะกะระยะยังไงเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันครับก็คือ ทฤษฎีนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับท้ายรถนะครับท้ายรถนะ ให้ตรงกับ เรามองผ่านกระจกมองข้างเนี่ยให้มันตรงกับเสาตรงกับมุมตึกนะครับ ในตำแหน่งที่เรามองนะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วเรามองไปนะครับในความเป็นจริงแล้ว พอมันถึงตำแหน่งที่มันตรงกันเนี่ยแต่ความเป็นจริงแล้วท้ายรถเรามันไม่ตรงกับตรงนี้นะ ของจริงมันไม่ตรงนะครับแต่เรานั่งอยู่ position คนขับเนี่ยนะครับแล้วเรามองไปผ่านกระจกมองข้างเราจะเห็นเลยว่าท้ายรถเราตรงกับตรงนี้ แล้วเราจะเริ่มหมุนพวงมาลัยนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วท้ายรถเรายังไม่ถึง ตรงส่วนที่เป็นเสาส่วนที่เป็นกำแพงส่วนนี้นะครับ เทคนิคนี้นะครับ มือใหม่ส่วนใหญ่ยังไม่รู้ครับเวลาถอยหลังมาปุ๊บ ก็จะเปิดกระจก ลงไปดูนะครับหรือมีคนมาบอกพอท้ายเราตรงกับเสาปุ๊บเราก็หมุนพวงมาลัยปุ๊บพอหมุนปุ๊บมันก็จะโค้งไปนะครับถ้าพื้นที่ด้านหลังเป็นที่โล่งๆมันก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นที่แคบๆแบบนี้นะครับมันจะไม่ได้ละมันจะบานออกไปไปชนกำแพงนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆรู้เทคนิคนี้แล้วเพื่อนๆสามารถ ถอยหลังแล้วตีโค้งเข้าได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาบ้านประตูบ้านรั้วบ้านใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือใช้ท้ายรถ ตรงกับตรงส่วนนี้แต่ในความเป็นจริงมันไม่ตรงนะ มันไม่ตรงแต่ เรามองผ่านกระจกมองข้างเงาสะท้อนตรงนี้เราเห็นว่ามันตรงพอตรงเมื่อไหร่เราก็หมุนนะครับ เราหมุนพวงมาลัยปุ๊บเนี่ย ท้ายรถเรามันจะอยู่ก่อนถึงกำแพงแล้วมันจะโค้งเข้าไปพอดีเลยถ้ามีคนอยู่ด้านนอกเขาก็จะหาว่าเราหมุนพวงมาลัยเร็วไป ต้องให้ท้ายถึงเสาก่อนแล้วค่อยหมุน ไม่ครับ อันนี้คือเข้าใจผิดกันนะครับผมบอกแล้วว่าเทคนิคนี้นะครับ คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้นะครับนั่นก็คือ เวลาเรามองเนี่ยเราให้ท้ายเราตรงแต่ในความเป็นจริงท้ายไม่ตรงพอเราหมุนพวงมาลัยตรงส่วนนี้ตรงใช่ไหมเรามองเห็นว่าตรงปุ๊บเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยท้ายเราจะยังไม่ถึงเสานี้นะมันจะโค้งเข้าไปพอดีเลย ทีนี้เรารู้ทฤษฎีแล้วว่า กระจกมองข้าง เราดูกระจกมองข้างเราจะเลี้ยวขวานะเราจะเลี้ยวขวาเข้าซองซองแคบๆแบบนี้นะครับเราจะเลี้ยวขวาแล้วให้ท้ายเราตรง เรามอง <laughs> ผ่านกระจกมองข้างเราเห็นว่าท้ายเราตรงแล้วค่อยหมุนพวงมาลัย ทีนี้เรามาดูภาคปฏิบัติกันครับว่าจริงๆแล้วที่พี่ตั้มบอกว่า เรามองผ่านกระจกแล้วเห็นท้ายรถตรงกับเสาตรงส่วนนี้แล้วหมุนพวงมาลัยมันทำได้จริงไหม ไปดูกันครับ นะครับเมื่อเรา รู้ทฤษฎีแล้วนะครับ เราจะถอยไปตรงๆก่อนนะครับให้เพื่อนๆถอยมาตรงๆก่อนนะครับแล้วดูกระจกมองข้างนะ ดูกระจกมองข้างว่าท้ายรถเราเนี่ยนะครับท้ายรถเราเนี่ยมันตรงเมื่อไหร่นะครับดูครับปึ๊บนะครับ ท้ายรถเรานะครับใกล้จะตรงแล้วอีกหน่อยนึงโอเคครับประมาณนี้ ท้ายเราตรงแล้วนะครับถือว่าโอเคแล้วพอตรงปุ๊บนะครับ หมุนพวงมาลัยได้เลยครับทยอยหมุนได้เลยครับหมุนโค้งมาเลยครับหมุนโค้งมาครับปล่อยรถไหลด้วยนะตอนหมุนพวงมาลัยนี่ปล่อยรถไหลด้วยนะครับ ถ้าเรามีความรู้สึกว่ามันเริ่มบีบแล้วก็คืนพวงมาลัยหน่อยนึงนะครับคืนหน่อยนึง แล้วหมุนเพิ่มใหม่ครับ พอหมุนเพิ่มใหม่ปุ๊บนะครับรถมันจะโค้งเข้ามาโค้งเข้ามาปุ๊บเราก็เทียบครับ ตัวถังรถเรานะ เทียบตัวถังรถเรากับเส้นแนวปูนเส้นแนวทางให้มันขนานกัน ถ้าขนานแล้วคือล้อตรงครับ แล้วถอยตรงๆเข้ามาได้เลย แบบนี้ครับ ง่ายๆแบบนี้เลย นะครับนี่คือวิธีการกะระยะนะครับนี่คือวิธีการ ดูสังเกตโดยใช้กระจกมองข้างฝั่งขวาเราจะดูยังไงนะครับเราก็ดูโดยที่ดูกระจกมองข้างแล้วให้ท้ายเราตรงกับเสานะครับแล้วเราก็ทยอยหมุนมาได้เลยนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วท้ายรถเรามันไม่ได้ตรงกับเสา นะครับ เราแค่มองกระจกมองข้างแล้วมันให้ตรงกับเสาเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือวิธีการเลี้ยวเข้าซองเข้าซอยเข้าประตูบ้านโดยเอาท้ายเข้าเราจะมีวิธีสังเกตยังไงนะครับก็ใช้เทคนิคนี้ได้เลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยเข้านะครับ ประตูบ้านนะครับถอยเข้าบ้านนะครับถอยเข้าซองถอยเข้ารั้วข้างบ้านนะครับถอยเข้ารั้วที่จอดรถอะไรก็แล้วแต่นะครับวิธีการถอยเข้าซองตัวอย่างนี้เป็นการถอยเข้าซองทางฝั่งขวามือนะครับเราก็จะดูกระจกมองข้างฝั่งขวามือถ้าเพื่อนๆต้องถอยเข้าฝั่งซ้ายก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายแต่ใช้เทคนิคเดียวกันครับก็คือดูท้ายรถนั่นเองนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับดูท้ายรถแล้วเราก็จะใช้ท้ายรถนี่แหละในการกะระยะก็คือให้ท้ายรถเราตรงกับประตูรั้วตรงกับประตูบ้านประตูแรกที่เราจะเลี้ยวเข้านะครับพอตรงปุ๊บเราก็ทยอยหมุนขวาได้เลยนะครับถ้าเราต้องเลี้ยวเข้าฝั่งซ้ายก็ทยอยหมุนซ้ายครับเทคนิคเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าคนละมุมเท่านั้นเองมองกันต่างมุมมองกันต่างคนละข้าง จะเลี้ยวเข้าฝั่งซ้ายก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายจะเลี้ยวเข้าฝั่งขวาก็มองกระจกมองข้างฝั่งขวาแค่นั้นเองนิดเดียวครับเราดูว่าท้ายรถเราไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับรถ5ประตู4ประตูได้หมดเลยนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาปุ๊บเห็นว่าท้ายรถเราเท่ากันนะครับเท่ากันกับประตูรั้วเท่ากันกับเสาเท่ากันกับ มุมตึกก่อนที่จะเลี้ยวเข้าซองนะครับ พอเท่ากันปุ๊บทยอยหมุนขวาได้เลย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ตรงจริงๆนะมันเป็นแค่ภาพที่เรามองจากกระจกมองข้างเท่านั้นเองเราก็ดูว่ามันเท่ากันนะครับแต่ในความเป็นจริงมันไม่เท่ากันนะครับ เมื่อเรารู้ว่า ความเป็นจริงมันไม่เท่ากันเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะเราก็ดูกระจกมองข้างอย่างเดียวเลยนะครับท้ายเราใกล้เคียงกันตรงกันกับประตูรั้วกับประตูเสาที่เรามองผ่านกระจกมองข้างแต่ไม่ใช่ความจริงนะถ้าเราลงจากรถไปความจริงไปดูออกสถานการณ์จริงนะครับ ห่างนะห่างนะครับมันจะมี ท้ายรถเก่าท้ายรถเรากับเสากับ ช่องที่เราจะเข้านี่มันก็จะมีระยะห่างอยู่ประมาณหนึ่งนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆลงไปดูก็จะไม่ตรงกันดังนั้นแต่เราจะเอากระจกมองข้างเป็นแนวในการ วัดนั่นเองนะครับเรานั่ง position คนขับ มองกระจกมองข้างเห็นท้ายรถตรงกันปุ๊บทยอยหมุนขวาได้เลยถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่ยังกะไม่ถูกหมุนเร็วไปปุ๊บก็แก้ง่ายๆด้วยการคืนล้อตรงก่อนหนึ่งรอบถอยมาใหม่ถอยมาได้นิดเดียวปุ๊บแล้วหมุนขวาใหม่นะครับหมุนขวาใหม่ให้หมดมันก็จะโค้งเข้ามานะครับโค้งเข้ามาปุ๊บ พอโค้งเข้ามาปุ๊บเราก็ดูกระจกมองข้างว่าเราขนานหรือยังตัวถังรถเราขนานหรือยังถ้าขนานก็คือล้อตรงปุ๊บก็ถอยมันตรงๆได้เลยถ้าเพื่อนๆมือใหม่ยังกะไม่ถูกทำช้าๆนะทำช้าๆเลย ถอยมาปุ๊บดูแล้วว่าขนานอยู่รถปุ๊บแล้วค่อยคืนล้อตรงแล้วค่อยถอย อย่างผมถนัดแล้วผมดูปุ๊บ ขนานแล้วปุ๊บผมก็ทยอยคืนได้เลยเพราะว่าผมรู้จังหวะการคืนแล้วแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จังหวะก็ หยุดรถก่อนตอนที่ถอยเข้ามาในซองนะหยุดรถก่อนแล้วก็ถอยเข้ามาตรงๆได้เลยแต่ ตอนที่โค้งมาเนี่ยนะครับโค้งมาที่จะถอยเข้าซองเนี่ยห้ามหยุดนะรถไหลเรื่อยๆครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจเท้าเหยียบที่เบรกนะครับเท้าเหยียบที่เบรก แล้วเพเยเท้านิดนึงให้รถไหลนะครับให้รถไหล ส้นเท้าอยู่ที่พื้นปลายเท้าอยู่ที่เบรกนะครับเพเยอปลายเท้าขึ้นแล้วเบรกมันจะดัน เบรกมันก็จะปล่อยใช่ไหมครับพอปล่อยปุ๊บรถจะเริ่มไหลพอเริ่มไหลปุ๊บเราก็ทยอยทยอยทยอยนะครับทยอย ให้รถไหลมาช้าๆเรื่อยๆไหลเรื่อยๆแล้วก็ทยอยหมุนขวานะครับ ดูท้ายว่าตรงกับเสาแรกหรือยังตรงกับประตูแรกหรือยังถ้าตรงปุ๊บทยอยหมุนขวาแล้วก็ปล่อยรถโค้งเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ดูกระจกมองข้างเรื่อยๆนะครับ ดูด้านหน้าบ้างดูข้างบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะดูข้างเป็นหลักนะครับ กล้องมองหลังก็ดูเผื่อมีอะไรมากีดขวางก็ต้องดูด้วยนะครับพอดูฝั่งขวาเสร็จก็ต้องดูฝั่งซ้ายเช็คว่าท้ายรถเราฝั่งซ้ายเนี่ยมันเข้าไปเบียดฝั่งนู้นไหมนะครับตอนโค้งมาเนี่ยก่อนที่จะเข้าก็เช็คก็หยุดรถก่อนชะลอก่อนนะครับเช็คฝั่งซ้ายก่อน ถ้าเราถอยทางฝั่งซ้ายเราก็ต้องเช็คฝั่งขวาก่อนฝั่งตรงข้ามก่อนแค่นั้นเองนะครับคือตอนโค้งมาก่อนจะเข้าซองเช็คฝั่งซ้ายก่อนว่าท้ายเราพ้นไหมท้ายเราไปเบียดกำแพงไหมนะครับก็ต้องดูดีๆนะครับนี่คือวิธีการถอยนะครับถอยโค้งถอยหลังกะระยะถอยหลังแล้วดูว่าเราจะหมุนพวงมาลัยเมื่อไหร่เราก็ดูกระจกมองข้างนี่แหละครับในการตัดสินใจ เมื่อเราเจอ จุดที่บอกเราว่าเราเลี้ยวได้ปุ๊บเราก็โค้งเข้ามาได้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะเพื่อนๆลองนำไปทำดูครับถ้าเพื่อนๆจะต้องขับรถและเจอลักษณะแบบนี้ถอยเข้าซองแบบนี้ถอยเข้าบ้านแบบนี้ลองใช้เทคนิคนี้ในการกะระยะดูครับคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆดูแลชอบนะครับพี่ตั้งครับผมถอยเข้าประจำเลยครับคู่ตลอดนะครับรู้เทคนิคแล้วเดี๋ยวลองไปทำดูครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการถอยเข้าซองถอยเข้าบ้านถอยเข้าประตูรั้วบ้านนะครับวิธีการกะระยะแบบนี้ผมก็ใช้บ่อยนะครับก็เลยมีเพื่อนๆถามมานะครับก็เลยคิดว่า เทคนิคนี้เดี๋ยวนำมาบอกเพื่อนๆดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนจะได้ถอยเข้าบ้านได้นะครับรถจะได้ไม่ไปคูดเสารถจะได้ไม่คูดกำแพงนะครับวิธีการกะระยะก็อย่างในคลิปเลยนะครับก็คือดูกระจกมองข้างแล้วก็ดูท้ายว่าเราท้ายตรงกับบ้านประตูเสาแรกหรือยังถ้าตรงปุ๊บก็ทยอยหมุนได้เลยนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ตรงนะครับ เรามองแค่กระจกมองข้างแล้วดูว่ามันตรงแค่นั้นเองนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยนะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆใหม่ๆนะครับใครที่ไม่รู้จะไปปรึกษาใครไม่รู้ว่า มีคำถามมากมายนะครับแต่หาคนตอบไม่ได้ก็จอยเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้กดปุ๊บก็จะเด้งขึ้นมาหน้า Facebook หน้าปกแบบนี้ครับ หน้าปกแบบนี้กดแล้วก็หาปุ่มนะครับ เข้าร่วมหรือกดปุ่มจอยนะครับกดเข้ามาปุ๊บรอผมอนุมัติแป๊บเดียวครับก็เข้าร่วมแล้วก็มันจะมาตั้งกระทู้สอบถามหรือว่าไล่ดูกระทู้เพื่อนๆคนอื่นที่เขาถอยเข้าซองถอยเข้าบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับลองไล่ดูแล้วก็เพื่อนๆจะได้มีความรู้แล้วก็สามารถขับรถนะครับได้เก่งมากขึ้นนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากเรียนกับพี่ตั้มครับพี่ตั้มครับแหม ดูหลายคลิปแล้วคิดว่าถ้าได้เรียนกับพี่ตั้มนี่น่าจะ ดีมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเรียนนะครับก็สามารถ ดู ID Line หรือว่าเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากเรียนเพิ่มเติมอะไรยังไงอยากรู้คอร์สเท่าไหร่อะไรยังไง ไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมส่วน เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ เข้ามาดูครั้งแรกพี่ตั้มครับชอบคลิปนี้มากๆเลยครับหรือว่าเพิ่งมาเจอช่องพี่ตั้มครั้งแรกก็ฝากเพื่อนๆนิดเดียวครับฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งข้างปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะ เพื่อนๆก็จะได้พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆได้รู้เคล็ดลับแล้วนะครับก็จะสามารถขับรถได้เป็นเร็วมากขึ้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ ไปครับผมเจอกันครับ